เฮ้ย ขายของสามมื้อแล้ว ได้เงินจักบาทเนาะ ไปนับเบิ่งกันนะ ขายของก็บ่ค่อยดีคือเก่าอุ้ย จักบาทเนาะบัดทีนี้ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้า
อ้าวตาย หมักทั่ว โอ้ยจักว่าเฮ็ดหยังอยู่ดอกเว้ย เดือดเราก็บ่มาคนมาพริกมานั่น โอ้ย โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฮ้อนฮ้อนฮ้อน เฮ็ดสร้างหยังอยู่เดี๋ยวนี้แหมมันคือบ่มาเบิ่งหมักทั่วหมักขาง เดี๋ยวหม้อก็ไหม้ดอก เอ้า นับเงินตัวนี้แหม แบบนี้มันต้องมีแผน
สี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หก
เออเออเออ
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบโอ้ยพอใจค่าบ้านเขาบ่เนี่ย
โอ้ ยหนอ อิหยังเฒ่า
พอขนาบเงินมันสิพอใจค่าบ้านเขาบ่เนี่ย
เออ
ห้าสิบ
เอาแต่มึงน่ะบ่มีเวียกมีงานเฮ็ดติเดี๋ยวนี้ฮะ
ห้า
มึงสิยืมแต่เงินกูนี่ติ
สี่
โอ้ยกูละเงิดหลายดอก
ห้า ห้าหกห้าเจ็ด
มันบ่มีแต่ค่าบ้านค่าซ่องก็บ่พอเดี๋ยวนี้
โอ้ยมาเว้าสวนกันที่หยังเนาะบัดที่เนี่ย
เอาคุยกับหมู่อยู่เฒ่า
คุยกับหมู่คือว่าเป็นคุยหมู่อื่นข่อยกำลังไล่อยู่เนี่ยว่าเงินมันสิพอค่าบ้านค่าซองบ่เนี่ย
นั่นเห็นบ่เมียกูก็จมแล้วว่าเงินมันบ่พอมันบ่พอ
แม่นหยังเดี๋ยวนี้โทรมายืมเงินกันติ
เออยืมเงินอีกแล้ว
โอ้ยตั้งแต่ข่อยก็บ่พอใช้อย่ามาหายืมกันเด้อ
นั่น
บ่ได้เฮ็ดงานมาให้คนยืมเงินแน่เนี่ย
อ้าว
หัว
กะพัดเข้าไปก่อนคันบ่มีกะพัดเข้าไปก่อนก็ได้ดอก
ห้า ห้าหก
โอ้ยก็ยังว่ามันบ่มีมันบ่มี
ห้าเจ็ด ห้าแปดโอ้ยกูมาศูนย์แถวเนาะมานั่งเว้าศูนย์กัน
สี่ห้าพัน
สวนกันอยู่นี่เนาะโอ้ย
เอา ยืมห้าพันอาทิตย์หนึ่งคืนสันว่า
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ได้เมียบอกเราบ่ได้ บ่ได้ก็คือบ่ได้หั่นล่ะ
มา ตั้งแต่ข่อยสิจ่ายค่าบ้านค่ารถก็บ่พอเนี่ย
อืมค่ารถค่าบ้านก็บ่พอ
ขาดอีกตั้งบักหลายบาทนึง
ฮะ เอาว่าซ้ำนี่มึงตัดหมู่ตัดพวกกับกูเลยนะเอาปาดคอมึงคิดว่ากูสิเงิดติ เออ มึงคิดว่ากูสิเงิดติ
ปาดขึ้นเสียงใส่กันเล้ยตีเท่า
โอ ปาดโธ่บ่ให้เงินยืมเงินปันซ้ำนี่ซื้อแหม สิตัดหมู่ตัดพวกแม่เฒ่าเอาจังใดก็มันดีบักกันนี่
ฮะ
โอ้ยกูบ่ได้เงินเด้อกูบอกไว้ก่อนเด้อ กูฮักลูกฮักเมียกูเด้อ ซ้ำมึงเนี่ยเอาไว้ที่หลังเด้อ
คันมัน
บ่ให้บ่มี
คันมันบ่ดีหลายกับเซาเล่นกับมันโลดเฒ่ายกเลิกการเป็นเพี้ยนกันโลด
โว้
คันเว้าบ่รู้เรื่องอะ
บ่ให้ยืมเงินซื่อๆปัดโธ่ตัดสายเลยวะ คักอีหลีบักอันนี้ เลิกคบหมู่แบบนี้เลิกคบบ่เอาบ่เอาเอาไม่ยังละเท่า ลมพัดนี่ลมพัดนี่นี่นับไหมนับไหม
ฮะ
ลมพัด
ลมพัด
อืมไปก็ได้เท่าคนไปเบิ่งหมักทั่วก่อน เจ้าก็มัวแต่นับเงินน่ะหมักทั่วเจ้าก็บ่ไปเบิ่งหม้อน้ำเดือดเบ็ดๆอยู่นั่นน่ะ
ข่อยกำลังพิจารณาอยู่เนาะว่าเงินสิพอใช้หนี้บ่แหม
โอ้ ย